สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าอันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ของนาโปลีได้แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนต่อบอร์ดบริหารของนาโปลีว่าต้องการให้สโมสรเนี่ยเดินหน้าล่าตัวราสมุส ฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งของแมนยูอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์เพื่อเสริมความเฉียบคมในแนวรุกสำหรับฤดูกาลหน้าแม้ว่าฟอร์มของฮอยลุนกับปีศาจแดงนั้นจะไม่ได้เปล่งประกายตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ด้วยศักยภาพของเขาที่แสดงเห็นรวมถึงอายุที่ยังน้อยเพียง 21 ปีทำให้หลายทีมในยุโรปโดยเฉพาะในลีกอิตาลีซึ่งเป็นเวทีที่เขาเคยแจ้งเกิดกับอาตาลันตายังคงให้ความสนใจอยู่เสมอๆนะครับซึ่งในรายของอินเตอร์มิลานนั้นก็แสดงท่าทีอย่างจริงจังเช่นกันโดยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้วซึ่งข้อเสนอของอินเตอร์มิลานนั้นก็เป็นข้อเสนอยืมตัวพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดในราคา 45 ล้านยูโรแต่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ตอบกลับชัดเจนว่าจะไม่รับข้อเสนอรูปแบบยืมตัวใดๆและต้องการขายขาดเท่านั้นหากจะปล่อยฮอยลุนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ ดีลนี้นะครับมีความซับซ้อนทั้งในแง่การเงินและก็กลยุทธ์ของทีมซึ่งฝั่งแมนยูนั้นยังแบกมูลค่าทางบัญชีของฮอยลุนไว้อยู่สูงหลังจากซื้อเข้ามาจากอาตาลันตาด้วยค่าตัว 72 ล้านยูโรเมื่อปีก่อนดังนั้นการปล่อยยืมตัวแบบมีออปชั่นซื้อขาดเนี่ยไม่การันตีรายรับของแมนยูและก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสมดุลทางการเงินและก็กฎการเงินนะครับที่ สุ่มเสี่ยงจะโดนเหมือนกันส่วนทางฝั่งนาโปลีเนี่ยการที่คอนเต้ต้องการฮอยลุนนั่นก็บ่งชี้ชัดว่าเขาเนี่ยต้องการกองหน้าที่มีพลังงานสูงวิ่งไล่บอลและก็เข้ากับระบบกดดันของเขาได้ดีซึ่งคอนเต้เห็นว่าสไตล์การเล่นของฮอยลุนเหมาะสมกับระบบ 3-5-2 ที่เขาเตรียมจะใช้ในฤดูกาลหน้าส่วนอินเตอร์มิลานนั้นแม้จะยื่นข้อเสนอมาแล้วแต่อาจจะยังไม่ดีพอนะครับเพราะว่าแมนยูเองต้องการนำรายได้จากการขายฮอยลุนไปลงทุนกับกองหน้าคนใหม่ทันทีในช่วงซัมเมอร์ยกตัวอย่างเช่นวิกเตอร์ โยเคเรสหรือไม่ก็เป็นเอมโบโมนะครับสถานการณ์ต่อไปของฮอยลุนนะครับคาดการณ์ว่าหากนาโปลีต้องการจริงๆจังๆเนี่ยอาจจะต้องเสนอข้อเสนอที่ดีแล้วก็เป็นข้อเสนอที่ซื้อขาดเท่านั้นและราคาเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 50-55 ล้านยูโรเพื่อให้แมนยูพิจารณาอย่างจริงจังขณะที่ทางฝั่งแมนยูเองก็ต้องประเมินว่าหากปล่อยฮอยลุนออกจากทีมแล้วพวกเขาจะมีตัวแทนพร้อมหรือไม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่นักเตะนั้นค่อนข้างจะมีมูลค่าที่สูงมากหากเป็นชื่อแมนยูนั้นสนใจสรุปสั้นๆเลยนะครับก็คือว่าดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆถ้าเป็นการซื้อขาดและราคาสมเหตุสมผลแต่หากยังเป็นข้อเสนอแบบยืมตัวบวกกับออปชั่นซื้อขาดก็ยากที่แมนยูจะปล่อยฮอยลุนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะจ๊ะอันนี้ก็ตามรายงานจากลากาเซลตาเดลโดสปอร์ตสื่อของอิตาลีนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลอรี่วิทเวลนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนยูนะครับเดิมทีเนี่ยพวกเขาทราบดีว่าเอเดนเฮเว่นเนี่ยได้รับการทาบทามจากสโมสรไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงเดือนมกราคมซึ่งดาวรุ่งรายนี้เนี่ยก็เหมือนจะอยากย้ายไปเล่นในลีกเยอรมันแล้วแต่ทว่าพอเจสันวิลค็อกนะครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่รู้เรื่องเข้าเนี่ย ก็พยายามรีบไปติดต่อหาเฮเว่นทันทีนะครับแล้วก็ได้เชื้อเชิญเอเดนเฮเว่นเข้ามาเดินดูชมบรรยากาศภายใน oldtrafford ทันที ซึ่งนะครับเมื่อพามาดูแล้วเนี่ยเขาก็ได้พบกับรูเบน อโมริมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับแล้วก็ทุกๆคนเลยในฝ่ายบริหาร และก็ทุกคนเนี่ยได้นำเสนอโครงการต่างๆโปรเจกต์ระยะยาวต่างๆให้กับเอเดนเฮเวนฟังนะครับและเมื่อดาวรุ่งรายนี้นะครับได้ฟังทั้งหมดทั้งมวลแล้วเขาก็ได้เปลี่ยนใจนะครับไม่ย้ายไปสโมสรไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตไม่ย้ายไปลีกเยอรมันแล้วเขาตกลงย้ายมาสโมสรแมนยูตามที่เหล่าบรรดา บอร์ดบริหารรวมถึงตำนานทุกคนนะครับได้เชื้อเชิญให้เขามาซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์ใหม่ของแมนยูภายใต้การบริหารของทีมงานชุดใหม่ที่ประกอบไปด้วยเจสันวิลค็อกรูเบน อโมริมและก็เบื้องหลังอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซึ่งต่างมีบทบาทสำคัญในการดึงดูดผู้เล่นดาวรุ่งคุณภาพสูงเข้ามาสู่ทีมแน่นอนนะครับว่าการที่แมนยูสามารถแย่งชิงผู้เล่นดาวรุ่งจากอาร์เซนอลและก็สโมสรจากบุนเดสลีกาได้แบบนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของความสามารถในการโน้มน้าวใจนักเตะและก็การสร้างวัฒนธรรมใหม่ที่นักเตะรุ่นเยาว์เนี่ยมองว่าเป็นโอกาสจริงไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของสโมสรเท่านั้นในมุมมองของเอเดนเฮเว่นนะครับการเลือกแมนยูนั้นอาจจะเปิดโอกาสให้เขาได้ลงเล่นในระดับสูงเร็วขึ้นเนื่องจากที่ผ่านมานะครับแนวรับชุดใหญ่ของแมนยูมักจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็มักจะมีปัญหาจากการที่นักเตะแต่ละนักเตะนะไม่ถนัดตำแหน่งของนั้นๆนะครับสรุปนะครับก็คือการย้ายมาของเอเดนเฮเว่นเนี่ยเป็นเหมือนหมากเกมแรกนะครับที่แมนยูนั้นได้ทะเยอทะยานของโครงการใหม่ภายใต้การบริหารของเจสันวิลค็อกและก็รูเบน อโมริมโดยการเข้ามาของเตะดาวรุ่งรายนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมทีมเยาวชนเท่านั้นแต่เป็นการแสดงเจตจำนงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการสร้างทีมที่ยั่งยืนด้วยรากฐานจากเตะรุ่นใหม่ที่มีอนาคตไกลพร้อมแนวทางพัฒนาที่จับต้องได้ซึ่งนั่นถือเป็นเหตุผลที่นักเตะนั้นเลือกมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่จะไปเลือกไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟุตบอล 365 นะฮะที่ได้ออกมารายงานว่า สโมสรแอสตันวิลล่ากำลังพิจารณาคว้าตัวเมสันเมาท์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยแอสตันวิลล่านั้นมองว่าการเสริมแผนมิดฟิลด์ด้วยนักเตะระดับทีมชาติอังกฤษที่มีประสบการณ์สูงอย่างเมสันเมาท์จะช่วยเพิ่มคุณภาพและก็ทางเลือกให้กับแผนการเล่นของอูไนเอเมรี่ได้ทันที ซึ่งเมสันเมาท์เองซึ่งเคยโดดเด่นกับเชลซีในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดและก็โทมัสทูเคิลได้รับการยกย่องว่าเป็นกองกลางที่มีทั้งพลังงาน วิสัยทัศน์ และก็การเคลื่อนที่อันชาญฉลาด แต่ทว่าในฤดูกาลแรกกับแมนยูนั้นเขากลับประสบปัญหาเรื่องความฟิตและก็มีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยน้อยมากนะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นรวมทั้งหมดเพียง 26 นัด และเป็นตัวจริงไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่รูเบน อโมริมนั้นไม่ได้มองว่าเขาเป็นตัวหลักในแผนงานระยะยาวของอโมริม การที่แมนยูต้องการลดภาระค่าใช้จ่าย และจัดสมดุลทางการเงินใหม่นั้น บางทีเมสันเมาท์อาจจะเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะเหล่านั้นที่แมนยูอยากจะจัดการปัญหานี้ทางฝั่งแอสตันวิลล่าเองแม้เพิ่งจะสูญเสียผู้เล่นแนวรุกอย่างมาคา rashford ที่ยืมตัวกับแมนยู แล้วก็อาเซนซิโอนะครับที่หมดสัญญาไป การที่เพิ่มเมสันเมาท์เข้ามาแทนที่เนี่ยจึงเป็นตามแผนการสร้างทีมใหม่ ที่เน้นผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ทันทีถ้าเกิดย้ายเข้ามาสู่ทีมโดยเฉพาะในช่วงที่พวกเขานั้นมีคิวไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง จะถือเป็นโอกาสสำคัญของเมสันเมาท์ในการรีเซ็ตอาชีพการค้าแข่งกับสโมสร ที่มีแผนงานมั่นคง ผู้จัดการทีมที่เชื่อมั่นในตัวเขา และโอกาสลงสนามที่ต่อเนื่อง ซึ่งอาจนำไปสู่การกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีอีกครั้งก็ได้ และอาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่น และก็สโมสรแอสตันวิลล่ารวมถึงสโมสรแมนยูที่อาจจะต้องหมุนเวียนนักเตะและงบประมาณให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลากาเซลตาเดโลสปอร์ตนะครับที่ออกมาระบุว่าปีศาจแดงแมนยูกลับมาให้ความสนใจมอยเซ่คีนกองหน้าทีมชาติอิตาลีของฟิอออีกครั้ง และกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์ โดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายของการเปิดใช้เงื่อนไขฉีกสัญญาสำหรับมอยเซ่คีนนะครับก็เป็นนักเตะวัย 25 ปี เคยประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นระหว่างอยู่กับเอเวอร์ตันและก็ยูเวนตุสมาแล้ว แต่ถ้าว่าเจ้าตัวเนี่ยก็สามารถกลับมาแจ้งเกิดใหม่ได้อีกครั้งในฤดูกาลล่าสุดกับฟิออโดยทำไปทั้งหมด 19 ประตู 3 แอสซิสต์จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของเซเรียอานะครับ ซึ่งฟอร์มดังกล่าวเนี่ยทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักของทีมใหญ่อีกครั้ง โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกซึ่งมีข่าวว่าแมนยูนั้นพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 52 ล้านยูโร หรือประมาณ 44.5 ล้านปอนด์ หากตัดสินใจเดินหน้าดีลนี้ในช่วงวันที่ 1-15 กรกฎาคม ซึ่งเป็นช่วงที่เงื่อนไขพิเศษนี้เปิดใช้งานแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีมได้แน่ๆ ส่วนฝ่ายบริหารของแมนยูนั้นกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดแล้วก็พิจารณาอย่างรอบคอบ และอาจจะเร่งเครื่องตัดสินใจเนื่องจากรู้ว่าหากปล่อยช่วงเวลาดังกล่าวไปแล้วเนี่ยค่าตัวของนักเตะรายนี้อาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาจจะ 2-3 เท่าเลยสำหรับมอยเซ่คีนนะครับก็เป็นกองหน้าที่มีพลังงานความเร็ว แล้วก็การจบสกอร์ที่หลากหลายรูปแบบ ซึ่งเหมาะกับแนวทางการเล่นของโรเบน อโมริม ที่ต้องการกองหน้าหลายรูปแบบเข้ามาหมุนเวียน ร่วมกับมาเทอุส คุนยา ไบรอัน เอโบโม หรือแม้กระทั่งโจโชซักซี เขายังมีอายุที่สามารถพัฒนาได้อีกและหากรักษาฟอร์มไว้ได้อย่างต่อเนื่องก็อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งอาวุธลับของแนวรุกของแมนยูในระยะยาวของอโมริมก็เป็นได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่ารูเบน อโมริมนะครับรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆกับการขาดความเร่งด่วนและความเคลื่อนไหวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในปัจจุบันนี้ซึ่งฝ่ายเจรจาซื้อขายของแมนยูนั้นได้คว้าตัวมาเทอุส คุนญ่ามาเพียงแค่คนเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปรีซีซั่นที่ใกล้เข้ามากุนซือชาวโปรตุเกสเนี่ยได้แสดงความรู้สึกกังวลให้กับผู้บริหารของแมนยูและก็ทราบอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการดึงผู้เล่นเข้ามาสู่ทีมให้เร็วที่สุดและก็พร้อมในการปรีซีซั่นนะครับว่าจะดูคนไหนเหมาะสมอะไรไงหรือไม่เพราะอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าโปรแกรมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ของแมนยูนั้นเป็นโปรแกรมที่โหดมากๆนะฮะเพราะว่านัดแรกเนี่ยแมนยูก็เจออาร์เซนอลใช่ไหมนัด2เจอฟูลแลมนัด3เจอเบอร์ลี่นัด4เจอแมนซิตี้นัด5เจอเชลซีนัด6เจอเบรนท์ฟอร์ดนัด7เจอซันเดอร์แลนด์และนัด8นะครับเจอกับลิเวอร์พูลศึกแดงเดือดนัด9เนี่ยเจอกับไบรตันนัดที่10เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และนัดที่11เนี่ยเจอกับสเปอร์นะครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะแต่ละนัดนี่แมนยูช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยโหดมากๆนะครับมิน่านะอโมริมเขาถึงอยากจะดึงตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาสู่ทีมให้มันเข้ากับระบบเข้าร่องเข้ารอยให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็จะได้ปรับจูนแก้ไขว่าตรงไหนควรเสริมคนไหนควรไม่เสริมนะครับประมาณนี้แหละมาดูกันไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ